หรือกดปิดจากปุ่มนี้มาเข้าปุ่ม Home เพื่อเข้าเมนู เข้าดูหน้าต่างการทำงานของแอปแต่ละแอปเพื่อเลือกแอปได้เร็วขึ้น เข้าไป Setting นี่เห็นไหมถือว่าสะดวกมากๆ นี่ถือมือเดียวได้เลยนะ ไม่หนักมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญหน้าจอค่อนข้างใหญ่นะครับ ซัดไป 14 นิ้วนะครับ แล้วก็พื้นผิว ฮาร์ดดิสก์ข้างในเป็น SSD หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้เป็น PCI Ultra Fast เพราะฉะนั้นค่อนข้างเร็ว แล้วก็ที่สำคัญมีระบบปลดล็อกใบหน้าแบบ 3D นะครับ เป็น IR Face Detection ก็ work มาก ๆ อีกเช่นเดียวกัน อันนี้สำหรับ Zenfone Book 14 Zenfone Book 14 ของค่าย ASUS นั่นเอง ใครสนใจก็ลองไปดูนะ อันนี้ตัวนี้น่าสนใจมาก จอสวย แต่จอเนี่ยจะเป็นจอมันๆหน่อยนะ เป็นจอแบบที่มันไม่ได้ anti-glare แต่ว่าตรง touch screen เป็น anti-glare ก็โอเคใช้ได้ นี่ตัวเครื่องขัดเงามาเป็นรูปวงกลม มีโลโก้ ASUS สวยงามนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับรุ่นนี้เจ๋งเจ๋งมากๆ แต่รุ่นนี้น่าจะกลับด้านไม่ได้นะ คิดว่าลองดูสิไม่ได้ เปิดได้สุดแค่นี้แหละ ไม่สามารถเปิดกลับด้านได้แบบรุ่นเมื่อกี้นี้ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับหนึ่งบุคคลสำคัญนะครับของงาน Commart ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคนที่รังสรรค์นะครับแล้วก็ควบคุมการสร้างสรรค์งาน Commart มาตลอดอย่างยาวนาน แล้วก็ในแต่ละปีเนี่ยงาน Commart มีด้วยกันถึง 3 ครั้ง และแต่ละธีมแต่ละปีก็จะเปลี่ยนแปลงไปทุกครั้ง วันนี้เราจะได้พูดคุยกับเขาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับบุญเลิศนราไทยครับ CEO ของ ARIP ครับ
ครับผมพี่บุญเลิศครับเมื่อปลายปีที่แล้วเรามีงาน Commart
ครับ
ไปตอนช่วงเรียกได้ว่าใกล้กับเทศกาลปีใหม่เลย
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นยุคที่เรียกว่าเศรษฐกิจกำลังเข้ายากหมากแพงมีการคาดการณ์มีการกังวลใจว่าเอ๊ะตลาดไอที
ครับ
เมื่อปลายปีที่แล้วจะรอดเหรอจะขายได้เหรอคนจะเอาเงินออกเก็บออกมาซึ่งจะไปใช้ช่วงปีใหม่ออกมาซื้อจริงหรือไม่
ครับ ครับ ครับ
ผลประกอบการเป็นไงครับ
คือต้องบอกงี้ก่อนครับว่าปีที่แล้วจริงๆไม่ใช่ปีข้าวยากหมากแพงนะฮะ
อ่าฮะ
เพราะว่าค่าเงินเฟ้อของประเทศไทยเนี่ยผมเข้าใจว่าปีที่ผ่านมาไม่ถึง 1%
อืม
เพราะฉะนั้นของไม่แพงขึ้นเงินไม่เฟ้อแปลว่าของไม่แพงขึ้นนะครับตรงกันข้ามผมมองว่าตั้งแต่ข้ามปีใหม่มาเนี่ยของมีแนวโน้มที่จะถูกลงด้วยซ้ำเพราะว่า เหมือนตอนนี้มันสถานการณ์ว่าเงินคนไม่อยากใช้เงินเงินมันฝืดมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคนต้องกระตุ้นออกมาซึ่งถ้าถามตัวผมเองเนี่ย
อืม
Commart ปลายปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นผลประกอบการที่น่าพอใจนะครับซึ่งเราก็เชื่อว่า vendor ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็เราก็เชื่ออีกครั้งหนึ่งว่าปีนี้ก็น่าจะดีเช่นกันนะครับ
ว้าวเพราะว่าเมื่อตอนปลายปีที่แล้วผมไปเดินดูที่งาน Commart มาคนแน่นตั้งแต่วันแรกเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยไม่น่าเชื่อว่ามีทุกบูธทุกแบรนด์ออกร่วมกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง
ใช่ครับ
ไม่เหมือนอีเวนต์อื่นๆที่เราอาจจะเห็นว่าอาจจะมีซบเซาลงไปบ้างเล็กน้อยนะตามภาวะเศรษฐกิจแต่ว่างาน
ครับ
Commart นี่ต้องเรียกได้ว่าอยู่ยั้งยืนยง
ใช่ครับ
ในปีนี้ 2020 ได้ข่าวว่ามีการเปลี่ยนแนวทางหรือแนวความคิดที่อยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีกอันนี้ปีนี้คอนเซ็ปต์เป็นยังไงครับ
ครับ คือจริงๆเนี่ยเราก็คิดกันมาตลอดนะครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเราตั้งธีมแต่ละครั้งของ Commart มามี Commart Connect Commart Joy Commart Work นะครับ สุดท้ายแล้วเราก็มองว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเราควรจะรับฟังคนที่มา Commart นะครับว่าเขาคิดยังไง นะเราก็เลยตัดสินใจนะครับทำแบบสำรวจนะครับแล้วก็เนื่องจากที่
อืม
Commart ที่ปลายปีเนี่ยเราร่วมกันกับ Canon ที่ทำถุงผ้าขึ้นมา
ครับ
แล้วก็แจกถุงผ้านะครับแล้วก็ขอทำแบบสอบถามเล็กน้อยว่าคนที่มาในงาน Commart เขามาทำอะไรกัน นะครับซึ่งผลก็ออกมาชัดเจนนะครับเราถามไปประมาณสัก 2,000 กว่าคนนะครับ70% บอกว่ามาซื้อสินค้า นะครับแปลว่าถาม100คนใน70คนบอกว่าซื้อสินค้า
อืม
นะครับแล้วก็ อีกคำถามหนึ่งนะครับ เราก็ถามว่าทำไมต้องมาซื้อสินค้าในงาน Commart ก็เป็นความสนใจทางด้านราคาด้านโปรโมชั่น
อืม
ทั้งหมดเลย นะครับมันก็เลยทำให้เรานำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาทำการตัดสินใจ นะครับว่า ในเมื่อคนต้องการซื้อของในเมื่อคนต้องการโปรโมชั่น นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มองว่า Commart ปีนี้เนี่ยก็จะเน้นโปรโมชั่น
ครับ
นะครับโดยเริ่มจากครั้งแรกนะครับก็เป็น Commart X Pro นะครับก็คือ
อืม
X กับโปรโมชั่น
ก็คือ X ในที่นี้ไม่ใช่ว่า
นะครับ
EX นะครับก็คือ X เหมือนกับร่วมกับ
ครับ ใช่ใช่
โปรที่ย่อมาจากว่าโปรโมชั่น
ถูกครับ
แสดงว่าในงาน Commart ครั้งนี้เนี่ยจะต้องมีโปรโมชั่นที่ว้าวแล้วก็น่าตื่นเต้นมากมายเลย
ใช่ก็คือเราจัดเตรียมของเราไว้เองครั้งนี้เราก็แจกรถที่ถือว่าเป็น smart car นะครับอีกครั้งหนึ่งแต่คืออย่างที่บอกว่าเรายังขออนุญาตอยู่เลยบอกไม่ได้นะครับว่าเป็นยี่ห้ออะไรแล้วก็รุ่นไหนนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เราก็มีโปรโมชั่นนะครับเรียกง่ายๆว่ามาเดินก็ได้ของฟรีละ
อื
รวมถึงยังได้ลุ้น
ม
voucher ต่างๆที่เมื่อกี้นี้บอกว่ามูลค่าสูงสุด 1,000 บาท ซึ่งสามารถใช้แทนเงินสดได้จริง นะครับก็
ได้ทุกบูธทุกซุ้ม
ได้ในบูธใหญ่ๆซึ่งมีของครบแน่นอน
อ๋อในบูธใหญ่ๆซึ่งบูธใหญ่ๆเขาก็จะมี
ในบูธใหญ่
accessory มีอะไรทุกอย่างอยู่แล้วมีทุกอย่างอยู่แล้ว
ถูกมีครบทุกอย่างมีครบทุกอย่างนะครับแล้วก็ใช้แทนเงินสดได้ไม่มีขั้นต่ำ นะครับเหมือนได้เงินสดๆไปเลย
ว้าว ไม่มีแบบต้องซื้อขั้นต่ำ 3,000 5,000 อันนี้คือเท่าไหร่ก็ได้
ไม่มี ไม่มีแทนเงินสดเลย
คุณอันนี้แทนเงินสด
ใช่ครับ
โอ้อันนี้น่าสนใจมากๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งเห็นบอกว่ามีการรณรงค์เรื่องของการเลิกใช้ถุงพลาสติกโดยการแจกถุงผ้า
ใช่
และในถุงผ้าเห็นบอกมีของพิเศษด้วย
นั่นจะเป็นก็จะมี Lucky Bag นะครับว่าในถุงผ้า นะครับเวลาเราก็คงจะมีแบบสอบถามเพราะว่าปีนี้เนี่ยกลยุทธ์หนึ่งคือเราจะใช้เป็น customer centric หรือ audience centric ด้วยก็คือคนที่ เป็นลูกค้าของเรานะครับสนใจอะไร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะมีแบบสอบถามเพื่อทำให้เราเข้าใจเขามากยิ่งขึ้นแล้วก็จะมีรางวัลเป็นถุงผ้าซึ่งในถุงผ้าก็อาจจะมี ความโชคดีของแต่ละคนนะครับที่อยากได้อะไรเพิ่มเติมติดตัวไปอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ
น่าสนใจมากๆแล้วก็เห็นบอกว่าวันนี้มีแบรนด์ที่เข้าร่วมเรียกได้ว่าประกาศตนเป็นพันธมิตรอย่างเข้มแข็งเหมือนเดิม
ครับ ครับจริงๆก็มาทุกแบรนด์แหละครับเพียงแต่ว่า
แล้ว ใช่
อาจจะมีผู้บริหารบางท่านที่วันนี้ไม่สะดวก
อ๋อจริงๆมีมากกว่านี้
นะครับ มีครับคือไม่ว่าจะเป็น Dell ไม่ว่าจะเป็น Acer HP มาทุกแบรนด์
ครับผมเพราะฉะนั้นใครที่มองหาอุปกรณ์
มาทุกแบรนด์
IT ไม่ว่าจะเป็น Accessory ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องหลักๆแม้กระทั่งระบบการประกอบ
ใช่
DIY หรือเครื่องทุกสไตล์
อือฮึ ครับ
ทุกแบรนด์
ครับ
ที่นี่มีเยอะที่สุดแล้ว
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเขาร่วมกับทุกแบรนด์ในการสร้างโปรโมชั่น
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาเครื่องนี่ไม่ต้องแบบไปถามหาเลยว่าข้างนอกหรือจะมีดีลถูกกว่านี้ไหมงานนี้คุณเดินเทียบราคาบูธต่อบูธ
ถูก ถูก
ได้เลย
คือภาพที่เห็นอย่างที่บอกอะเราเห็น บรรยากาศในงานหรือเห็นโปรโมชั่นที่เป็นอยู่ในสื่ออยู่ในอะไรพวกนี้มันอาจจะเป็นตัวเลขที่เฮ้ยไม่เห็นต่างกันกับข้างนอกเท่าไหร่แต่ผมอยากลองให้มาดูนะฮะลองเดินดูแล้วลองคุยดูจริงๆท่านจะรู้ว่าตัวเลขนั้นเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงนะฮะเป็นตัวเลขที่ถูกกว่าแน่นอน
อ๋อ
100%
ครับผม
ครับ
อะฮะแล้วเห็นบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเรามีการนำเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรม IT หรือระบบต่างๆที่น่าสนใจอย่างของธนาคารออมสิน
ครับ
ที่เอา Future Banking มาเอาอะไรต่างๆมาปีนี้มีหน่วยงานอื่นๆที่นอกเหนือจากผู้ขายมาร่วมไหม
ครับ เนื่องจากต้นปีเนี่ยค่อนข้างกระชั้นนะครับเราก็
อืม
จะเน้นแล้วก็คอนเซปต์คือ Expo เพราะฉะนั้นจะเน้น
จะเน้นขายเลย
ขายของเลย
พูดง่ายๆใครอยากซื้อของใครอยากช้อปปิ้งใครอยากได้ของถูกมางานนี้เลยลุยเลยเทียบรุ่นต่อรุ่น
นะครับ ใช่ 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 ถูกครับ
มีตั้งแต่รุ่นใหม่ เปิดตัวมีตั้งแต่รุ่นเก่าอ่าฮะสำหรับวันนี้อยากจะให้แนะนำอะไรเกี่ยวกับน้องๆที่กำลังสนใจไอทีครับเชิญมาชวนร่วมงาน
ครับ สำหรับน้องๆที่สนใจ IT นะครับก็จริงๆ Commart เองเนี่ยก็เป็น งานที่อยู่กับประเทศไทยมานานนะครับเรา อยู่มาตั้งแต่ปี 2000 ปีนี้ก็ 20 ปีแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นทุกๆคนนะครับเรียกว่าคนที่อยู่ในวงการ IT ต่างๆเนี่ยเคยเป็นส่วนหนึ่งของ Commart
ครับ
นะครับในนี้มีทั้งข้อมูลนะครับมีทั้งความรู้ตะกี้นี้เราก็ได้เห็นแล้วนะว่ามีเวิร์กช็อป นะครับกับทาง MSI เข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆที่สนใจนะครับสามารถมาเดินมาสอบถามมาดูเทคโนโลยีต่างๆนะครับรวมถึงได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับที่ถูกใจด้วย
ครับ ครับผม นะครับแล้วงานจัดวันไหนครับย้ำอีกครั้ง
5-8 มีนาคมนะครับที่ไบเทคบางนาฮอลล์99 98 99 ครับ
5-8 มีนาคม
5-8 มีนาคม
สามารถเข้าได้ตั้งแต่ 10 โมงนะครับจนถึง 3 ทุ่ม
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับไปพบกันที่งาน Commart สำหรับปีนี้นะฮะประกาศแล้วอย่างชัดเจนว่า 5-8 ห้ามพลาดเด็ดขาดครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างนอกดีกว่าครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ ครับ
ก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับงาน Commart นะครับซึ่งเป็นงานแถลงข่าวนะครับงานวันจริงๆ คือวันที่ 5 ถึง 8 มีนาคม ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าพี่ๆสื่อมวลชนก็แยกย้ายกันกลับไปแล้ว เดี๋ยวเราไปรอดูงานจริงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาภาพบรรยากาศ และจะไปเดินตะลุยงาน Commart 2020 Expo นี่ Commart Expo แล้วเดี๋ยวเรามาดูซิว่าปีนี้โปรโมชั่นจะน่าสนใจแค่ไหน และมีอุปกรณ์อะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับวันนี้พวกเราชาว HYPER PIXEL ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ HYPER PIXEL.